จงรักกันและกัน แต่อย่าสร้างพันธะแห่งความรัก คุณมีแฟนมาแล้วกี่คน
ศูนย์
ไม่เคยมีแฟน
ไม่รู้สึกว่าความโสดจะเป็นปัญหากับผม
อ้าวคุณดงมาดูฮันนีมูนกันหรอครับ
ใช่ครับ มากับเพื่อน
สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับคุณแม่
ดีลูกโอ้ไม่ได้เจอตั้งนานสบายดีนะ
มันโตขึ้น ในวันที่เราต้องแยกย้ายกันไป แต่วันนี้เราได้กลับมาเจอกันแล้ว เฟื่องฟ้ามันคงได้ออกดอกอีกครั้งนะครับ เพิ่งจีบกันใหม่ๆไล่แค่นี้ก่อนนะครับ กลับมาจีบพี่รอบนี้ ผมมีหวังใช่ไหมครับ
พี่คิน เฮ้ย
เป็นไรไหมครับพี่คิน
แต่กลับมารักได้ไหมเธอเริ่มใหม่อีกครั้งกับคนคนเดิม